ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องAernDaw Channel
Okay.
วันนี้เราจะทำคลิปแกล้งกันทุกคน เพราะ
Okay.
วันนี้พี่ดาวออกไปธุระเพื่อนก็เลยคิดได้ว่าจะนำรถของพี่ดาวไปแอบ ทุกคน รถของพี่ดาว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปแอบ ตอนแรกมันจอดอยู่หน้าบ้านใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเอาไปแอบที่หลังบ้าน แล้วเดี๋ยวมันมาให้มันมาหากันทุกคน นี่ทุกคนเรานำรถมาแอบกันแล้วนะทุกคน เอามาแอบไว้หลังบ้าน เดี๋ยวมันมาให้มันมาหาดูทุกคนว่ารถหายไปไหน เราไปตั้งกล้องรอให้มันมาก่อนนะทุกคน
นั่งทำอะไรตรงเนี้ย
เล่นโทรศัพท์
เหนื่อยมาก
ทำอะไรมา
ฮะ ไปธุระมา
1 hour later.
รถหายไปไหน
เอาเราจะไปรู้ว่ามันจะเต็งขี่ไปอะ
มันขี่ไป
เอา แล้วเห็นเมื่อกี้เอากุญแจออกไปแล้วมันหายไปไหนอะ
ไม่มี ไม่มี
ขี่ไปเหรอ
ไม่
บ้าหรือเปล่านึกว่าขี่ออกไปได้ยินเสียง
แล้วรถไปไหน
จะไปรู้
ก็มันจอดอยู่ตรงนี้นะ
รู้แล้วมันจอดอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนขี่ออกไปไม่ใช่ตัวเองขี่ออกไปเหรอ
ไม่ไปกับพี่เขา
เอา ไม่รู้อ่ะ
ก็มันจอดอยู่ตรงนี้
ก็รู้ว่ามันจอดอยู่ตรงนี้แต่มันเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนขี่ออกไปว่าตัวเองขี่ออกไป
ไม่ได้ขี่
เอ๋อ มันจะไปรู้ว่ามันขี่ไปว่ามันไปไหน ไม่ได้ขี่
แล้วอยู่บ้านยังไงไม่รู้ว่ารถไปไหน
ก็เมื่อกี้อยู่ในบ้าน
ก็เห็นนั่งอยู่ตรงนี้
ก็มันเพิ่งออกมา แล้วนึกว่าตัวเองขี่ออกไป
แล้วพรุ่งนี้จะทำงานไง
ก็ไปหาก่อนสิ
ก็ไปหาจะนั่งอยู่ทำไม
ก็ไปไงไปหาแล้วตัวเองจะเขาสักหน่อย
เอ้า คุณจะไปหาที่ไหน ไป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 หา แล้วมันอยู่ไหน
เราจะไปรู้เหรอ
โอ้ตาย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 
เขาไม่ได้รู้สักหน่อยเขานึกว่าตัวเองขี่ออกไป
จะไปขี่ยังไงก็ไปกับพี่เขา
ก็เมื่อกี้นึกว่าตัวเองสตาร์ทออกไป จะไปรู้ว่าอยู่ในบ้าน
ก็รู้ว่าไม่ ชอบขี่รถ นี่มันเรื่องใหญ่นะ รถหายไปคันนึงอ่ะ
ก็รู้ก็ไปหาดิ
แล้วหาจากไหน
ไปรู้หรือเปล่า
แล้วโทรศัพท์ไปจับไว้ทำไมนักหนา
เล่นเกมอยู่
แล้วโทรศัพท์ถือไว้ทำไมไม่หา
เล่นเกมอยู่
เกมหายนักหนารถมึงหาย เล่นแต่เกม
ก็ไปหาดูดิหรือว่าใครขี่ออกไปหรือเปล่า
ใครจะขี่
ก็คนในบ้าน
ใครจะขี่
เขาจะไปรู้หรือเปล่า
มึงกับกูสองคนใครจะขี่
จะไปรู้เหรอ
รถคันเดียวรักษาไม่ได้ แล้วพรุ่งนี้กูทำงานยังไง
เดินมั้ง เดินมั้ง
มึงไปหาให้เจอนะรถอะ หาไม่เจอมึงไม่ต้องเข้าบ้านวันนี้ รถกูต้องแพง ไม่ใช่บาทสองบาท
เหรอจ้าเหรอจ้า
มึงเอารถไปไหน
เขาถ่ายคลิปแก
เอารถไปไว้ไหน
เอารถไปไว้หลังบ้าน
ไร้สาระ ไปเอามา ไปเอามาเลย ทุกคนดูมันดูการกระทำมันมันเอารถเราไปซ่อนดูมัน มันไม่มีอะไรเล่นแล้วทุกคน
คลิปแกล้งแบบนี้บ่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วย บ๊ายบาย ไปแล้ว